โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็ เป็นวันดีนะครับที่จะนะครับได้เริ่มทำการสุ่มจี้นะครับที่มันมาให้เราเห็นแล้วนะครับผมก็คือวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสองนะครับก็คือจะเริ่มสุ่มได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าจี้มันมีอันไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับที่ผมสนใจนะมีบัตรเชิญโล่นะครับผมอ่าแล้วแต่คนชอบนะอันนี้คือเป็นเวอร์ชัน dark นะแล้วก็เป็นโดนป้องกันการขังคุกนะครับแล้วก็เป็น dark เกาะลอยฟ้านะครับกักขังนะครับผมแล้วก็เป็น dark นะครับผมเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศอันนี้อันเนี้ยผมอยากได้นะครับอันเนี้ยอันนึงแล้วก็เป็นหมวกท่องเที่ยวของนักบิดกิจอันนี้ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะผมจะสนใจอยู่ที่ อีกเกาะลอยฟ้าในประเทศเนี่ยนะครับกับอ่าอีกจี้หนึ่งก็คือเป็น อันนี้ก็อยากได้อยู่นะแต่ก็ช่างมาเถอะไม่เอาหรอกแล้วก็ผมอยากได้ไอ้นี้นะครับ dark นะครับผมหมวกระเบิดไทเทเนียมนั่นเองนะครับเผื่อเอาไว้เล่นกับแบบ เผื่อมีสายวิกแจ่มๆอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับจะได้เอาไว้เล่นด้วยนะครับผมก็คืออยากทำไว้สองจี้แต่คิดว่าจี้แรกที่ผมจะเอาเนี่ยก็คือ dark หมวกระเบิดก่อนแล้วก็ดูก่อนนะครับว่าถ้าถ้าถ้าโดนเยอะนะก็คงจี้นี้คงไม่เอาหรอกนะครับ <laughs> แต่ก็อยากได้อยู่เปอร์เซ็นต์มันก็เพิ่มอย่างละห้ามั้งนะครับเออเปอร์เซ็นต์เพิ่มอย่างละห้ามั้ง จากตัวเก่านะเดี๋ยวดูก่อนนะเพื่อความเพื่อความชั่วและความชัวร์ของเราเอง <laughs> เออใช่ป่ะเจ็ดห้าแปดห้าน่าจะใช่แหละเพิ่มขึ้นอย่างละห้าเปอร์เซ็นต์น่าสนใจนะผมว่า ใช่ไหมผมก็ใช้อยู่เนี่ยใช้บ่อยเจ็ดสิบแปดสิบจริงด้วยเพิ่มอย่างละห้าก็อยากได้นะอยากได้ทั้งสองจี้แต่ไม่รู้ว่า เราจะโดนเยอะไหมไง เออถ้าโดนเยอะก็ ก็ก็คงไม่เอาอ่ะ <laughs> เออ อ่ะนะครับไปสุ่มกันเลยดีกว่าป่ะ นะครับมันน่าจะเป็นแบบไอ้นี่มั้ง ร้านค้านะครับนี่ เย้ มีแบบ สามพันห้าร้อย ด้วยอันไหนคุ้มกว่าวะ อันนี้ยี่สิบใช่ป่ะอันนี้สุ่มเก้าร้อย เก้าร้อย เก้าร้อยก็สองพันเจ็ด สองพันเจ็ดเหรอ สองพัน เดี๋ยวผมดูหรอมันจะถูกกว่าป่ะ เดี๋ยวขอใช้เครื่องคิดเลขแป๊บ นะครับหัวไม่ทัน <laughs> เก้าร้อยคูณสี่เว้ย สามพันหก ถูกกว่าหนึ่งร้อย ถูกกว่าหนึ่งร้อยเออถูกกว่าหนึ่งร้อยก็ยังดีกว่าไม่ถูกกว่าเหรอวะ ซื้อไปสองแพ็คเลยไปอ่ะ นะครับ อ้าวโอ้โห ไอเวนเกมชอบหลุดบ่อยนะหลุดบ่อยเล่นนะหลุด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 ฮะ หลุดบ่อยมากอะบางทีอะนะครับ จี เอ็ม ก็บอกแก้อย่างเลย ซีบักป่ะเนี่ย เข้าใหม่แล้วกันนะครับ อ่ะคุณยังไม่ทำการซื้อตอนนี้ผมมีอยู่ สองแสนห้าพัน นะครับ ไปจัดไปเลย สามพันห้าร้อย ครับอ่ะขอจัดไปสองแพ็คเลยแล้วกันนะครับอ่าผิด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 แหมพ่อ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 จัดไปก่อนครับนี่นะครับถูกกว่าหนึ่งร้อยก็จัดไปเอาสักสองก่อนเนาะอันนี้มีอะไรมาบ้างอ่ะโอ้อันนี้ได้ A บวกมาด้วยนะทุกคนแล้วก็ไอ้นี่ห้าอันคูณสามว้าวแต่ว่าราคาก็แอบแรงอยู่อันนี้คูณห้าว่ะโอ้แสงล้อค่าพันทางเว้ยไปครับจริงๆก็อยากได้อยู่นะแสงล้อค่าพันทางไปสุ่มกันเลยนะครับขอ A บวกออกบ่อยๆอ่ะจะได้ปิดน้อยเฮ้ย A บวกมาสองโอ้โหได้สักสองอันก็ยังดีนะอือหือ A บวกไหมเออ A บวกให้อย่างละอันก็ยังดีว่าถึง A ไม่ออกก็ช่างเถอะแต่ว่า A บวกมาโอ้โหพ่อพ่อได้อันเดียว ถ้า <laughs> A บวกออกบ่อยอ่ะแสดงว่าเราดวงโอ้โหกำลังบอกถ้า A บวกออกบ่อยเราเราดวงดีไงนะครับสรุปโอ้โหมึงใช้อย่างละอันไม่ได้นะพี่มึงต้องอย่างต่ำสักสามสี่อันก็ได้นะครับโอ้โหแบบนี้มันจะปิดไหมเราพ่อหนุ่มเจ็ดพันเนี่ยเออได้มาสี่อันก็ยังไม่น่าเกลียดนะครับสู้ได้ A บวกอันนึงไม่ได้อ่ะ <laughs> เออเพราะมันใช้ A ห้าอันแรกเป็น A บวกไงได้ A บวกอันนึงคุ้มกว่าเออ A บวกทำไมไม่ออกแล้วแรกๆทำไมมึงออกดีกว่าพี่โอ้โหสี่อันนี้ครับไม่สี่อันไม่น่าเกลียดครับแต่ขอ A บวกยังจะดีกว่าครับ A บวกพี่เออสวยแบบเนี้ยแบบเนี้ยสวยถ้ามาแบบเนี้ยสวยงามตามท้องเรื่องเลยพี่เออสี่อันก็ยังดีครับพี่ถ้าไม่ได้ A บวกก็ขอสี่อันก็ได้ไปอันหนึ่งสองอันนี่อย่าเลยนะครับมันจะแบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอืมไปต่อครับมาดูกันว่า A บวกไหมพี่เออมันออกบ่อยๆแบบนี้แหละเยี่ยมเผื่อจะได้ทำสองอันไงโอ้โหทำไมไม่เป็น A บวกให้ละเนี่ยวัตถุดิบอะอ่าได้สามอันสามสี่อันเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีนะสามสี่อันเนี่ยโอเคอุ้ยมี S ว่ะสรุปไม่มีสักอันเลยนี่ถ้าได้วัตถุดิบ S นี่โหตกใจเนี่ยเคยได้ครั้งเดียวมั้งวัตถุดิบ S อะโอ้โหอันเดียวอันนี้ไอ้เมื่อกี้ไม่ได้สักอัน <laughs> เออสี่อันครับไปนะครับไปต่อครับสามอันครับไปอีกครับผมเจ็ดพันนี่มันจะอื้อหือ A บวกก็มาให้อยู่นะแต่มันไม่ใช่วัตถุดิบไงสองอันครับพี่ไปขอ A บวกหน่อย S มาก็ได้ปะโอ้โห S นี่ออกยากมากเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ไม่รู้ศูนย์จุดสองศูนย์แล้วมั้ง <laughs> ศูนย์จุดสองศูนย์นะเออประมาณนั้นศูนย์จุดสองสองศูนย์ศูนย์อะไรของมันก็ไม่รู้ถ้าได้ S มานะโหโคตรดวงดีอะโอ้อันเดียวครับขอ A บวกก็ได้ไหม A บวกมาให้หน่อย A บวกครับพี่นั่นแหละ A บวกอันเดียวเหมือนได้ A ห้าอันอะจริงๆ A บวกให้ทุกแพ็คนี่ก็พอแล้ว <laughs> A ไม่เอาก็ได้ขอ A บวกทุกแพ็คก็ได้เอาจริงๆ A บวกพี่โอ้โหแสงมาก็แอบดีใจแล้วนะอ๋อสามอันโอเคครับสามอันสี่อันขึ้นไปโอเคอ๋อสองอันไม่ค่อยเท่าไหร่อวยเราบ้างเถอะอุ้ยขอสักสองอันได้ปะสองอันได้ปะอู้สามอันสุดยอ ดมันแจ่มแมวเจ้าเรือนจริงๆพี่นี่ถ้าได้ห้าอันนี้จะยิ่งกว่านี้อีกนะ <laughs> ขอห้าอันนี้ได้ไหม เออมึงขอเยอะเกินไปแล้วเขาบอกมึงขอเยอะเกินไปแล้วนะครับ อุ้ยสองอันว่ะเออเดี๋ยวอันหนึ่งก็ยังดีว่ะเอ้ยมาว่ะมาว่ะเอาเร็วเร็วเร็วเผื่อได้ทำสองจี้ไง ถ้าเกินนะถ้าเกินอาจจะทำสองจี้ไง เอาเร็วก็อยากได้สองจี้นะแต่ว่าขี้เกียจทำออฟอีกแหละ อุ้ยสี่อันครับโอเคสวยครับสวย ไปครับ ไปสามอันครับโอเคไม่น่าเกลียดนะ ไม่ค่อยน่าเกลียดเอบวกมาอีกอันนึงดิ อ่ะสามอันไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่ ได้แต่ว่าอย่าลืมนะว่าใช้ห้าอันเลยนะ ไปแลกไปก่อนครับ ต้องใช้ห้าอันนะทุกคนผิดเป้าวะเจ็ดพัน อันเป็นแบบเนี้ยผมว่าค่อนข้างดีนะสุ่มเร็วดีอ่ะไม่ต้องเป็นแบบนั้นอ่ะแบบคือจะบางทีมึงจะล็อกมึงก็ล็อกไปเลยอ่ะไม่ต้องแบบสุ่มหลายๆครั้งแบบนั้น มันนานอ่ะแบบนี้อ่ะเออทันใจดีนะครับสำหรับสายรีบๆอ่ะเฮ้ยผม A บวกผมเกินอันนึงว่ะ แต่มันก็อย่างว่าแหละนะ เฮ้ยปิดเว้ย เออ แต่มันเกินมันนึงว่ะ เกินมันนึงคือต้องทำปะ <laughs> เกินมันนึงคือต้องทำปะเจ็ดพันว่ะ เจ็ดพันเนี่ยมาจี้นึงก็ไม่ค่อยน่าเกลียดนะ แต่ถ้าโดนหมื่นนึงนี่คือเยอะอยู่นะ เฮ้ย เอาผมขอเป็นเอาหมวกก่อนแล้วกันนะผมอยากได้หมวกมากเลยอ่ะผมยังไม่มีอ่ะ เออผมขออยากได้หมวกผมมันเป็น dark ด้วยไงเลยอยากได้ เออ dark ก่อนลอยฟ้าขอหมวกก่อนแล้วกันนะครับยังไม่มีแต่ว่ายังไม่มีตัวสายวิกหรอกแต่อยากเอามาเล่นเฉยๆ อ่ะไป ฟ้า ฟับนี่ ต้องไปหาออฟอีกอะเนี่ย จะจัดสองที่เลยไหม เพชรมันก็โอ้โหก็บางทีก็เพชรเราก็ไม่ค่อยได้หาเยอะด้วยดีก็ เอาไงดีวะ เอบวกเกินมาอันนึงเหรอ จริงๆก็อยากได้อยู่นะมันจะได้วาร์ปบ่อยๆผมว่าใช้บ่อยอยู่นะ หรือจะไม่เอาดีวะใจก็อยากจะหาอยู่นะใจก็อยากจะเก็บเพชรไว้ <laughs> เออ แต่ผมก็ใช้บ่อยอยู่นะวันเนี้ยนะครับ เนี่ยเราก็ใช้บ่อยนะเว้ยไอเนี่ย มันเผื่อมันจะวาร์ปดีกว่าเก่าไง ก็ไม่อยากรีออฟใหม่ไม่ทำจี้มาใหม่ก็ต้องรีออฟปงใหม่หรือว่าจำใจใช้ไปก่อนวะ <laughs> จำใจใช้ไปก่อน เออ จึงจึงใจก็อยากได้อยู่สองจี้เนี้ยผมอยากได้แค่สองอันเนี้ยแต่เอบวกเกินมาหนึ่งใช่ปะ จีมีแจกอะไรบ้างปะ แบบมีของจงของแจกอะไรให้ไหม ใจก็มันก็เดี๋ยวอีกไม่นานผมว่ามันก็จะมีการอัปดงอัปเดตใหม่อ่ะ เพชรก็ใช้เยอะด้วยอ่ะเพชรไม่กระเตื้องขึ้นเลยนะ <laughs> เอออย่าทำหลายจี้เลยเถอะ เพราะว่าทำมาใหม่ก็ต้องได้ re-op ใหม่ช่างมันเถอะจำใจใช้ไปแต่ก็อยากได้นะผมว่าถ้าถ้าใครมีเพชรพอทำไปเถอะแต่ผมอ่ะไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ เพราะผมอ่ะอยากเก็บเพชรไว้ด้วย <laughs> ใครมีก็แนะนำว่าทำนะแนะนำว่าทำนะเหมาะดีอันเนี้ยอันใหม่อ่ะอัน dark อ่ะไอที่น่าทำนะสำหรับผมนะเว้ยเนี่ยก็จะเป็นพวกเนี้ย dark ลอยฟ้ากักขังเนี่ยเฮ้ยลอยฟ้ากักขังไม่ค่อยเท่าไหร่วะ เอาเอาที่ผมชอบนะ เนี่ยเกาะลอยฟ้าราชาถูกเนรเทศเนี่ยโอเคเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างโอเคเลยหมวกขอหมวกก็แล้วแต่คนชอบเหมือนกันนะ สายป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอ่ะแต่อันเนี้ยดูคุ้มอ่ะได้ใช้บ่อยด้วยอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อย อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อย อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยถ้าใช้บ่อยอันเนี้ยเออเนี่ยใช้แล้วคุ้มเนี่ย เออพวกจี้ที่ใช้แล้วคุ้มอันนี้ก็น่าน่าหาอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้อันเนี้ยอ่าเนี่ยพวกเนี้ย อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้ไม่แนะนำอันนี้ไม่แนะนำนะอันนี้ก็ไม่ อันนี้ถ้าจะทำอันนี้ทำหมวกด้วยเหรอ ก่อลอยฟ้าเหรอก่อลอยฟ้าก็น่าทำเนี่ยก่อลอยฟ้าอันนี้น่าทำ รองเท้าเนี่ยก็น่าทำแล้วก็หมวกเนี่ยก็แล้วแต่คนชอบนะชอบสายวงสายวิกชอบหมวกระเบิดอ่ะผมอยากหาไว้ทุกเวอร์ชั่นไง เออมี เอาไว้ได้หลายเวอร์ชันอ่ะดีมีเอฟเฟกต์อันตรายมีเสกมีอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าหาไว้ได้หลายเวอร์ชันเอาไว้เปลี่ยนเล่นโอเคค่อนข้างโอเคนะหลายๆเวอร์ชันหมวกอ่ะนะครับ นะก็นั่นแหละจี้ที่น่าทำนะครับสำหรับจี้ใหม่ที่มาใหม่ผมว่า ไอเกาะลอยฟ้าที่ถูกในประเทศเนี่ยน่าทำสุดแล้วนอกนั้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับผมก็ อดใจแล้วกันไม่แล้วกันผมว่าไม่แล้วกันเพราะหามามันก็จะได้เติมออฟอีกผมไม่อยากเติมแล้วอ่ะ <laughs> เออไม่อยากเติมนะครับไม่อยากเติมแล้วก็ไม่อยากเสียเพชรหาด้วย <laughs> เอาแค่หมวกอันเนี้ยแหละพอ อดใจไว้อดใจไว้ <laughs> แต่ใครอยากจัดก็จัดได้นะครับผมโอเคเนาะก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบายบายไปแล้วนะครับผม